สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับอำนาจเจริญนะครับ วันนี้พามาชมเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นเจ้า CBR 650R นะครับ คันนี้ปี 20.21 นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ แข้งจะเป็นตัวใหม่นะครับ จะไม่เหมือนพวกปี 18 19 20 อะไรอย่างนี้นะครับ จะเป็นตัว 21 เลยนะครับ แข้งจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ยางหน้าหลังเบิกใหม่เต็มนะครับ ท่อ AR นะครับ ท้ายสั้นครบนะครับ สติกเกอร์รอบคันนะครับ คันนี้เลขไมล์จะอยู่เพียง 26,000 นะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ ซื้อสดมานะครับ เดี๋ยวฟังคลิปสตาร์ทกันนะครับ ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ราคาที่ 250,000 เท่านั้นนะครับ ปี 21 นะครับผมสวยๆเลยนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สนใจคันไหนสอบถามได้เลยนะครับ มีให้เลือกชมหลายรุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ